โรงแรมเมสโฮเทลครับที่พัทลุง อยู่หลังธนาคารกรุงเทพครับ กลางเมือง นี่ก็ในห้องครับ ก็ราคา ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ช่วงหลังโควิดก็ถือว่าโอเคเลย มีปลั๊กไฟ หัวเตียงทั้งสองข้างนะฮะ นี่ผมยังไม่ได้เปิดไฟ แล้วก็ ขอเขาห้องที่มีวิวภูเขานะ จะได้วิวภูเขาเนี่ยของพัทลุงครับ ก็มีโต๊ะทำงานแบบยาว มีตู้เย็นให้นะครับ แล้วก็มีน้ำให้สองขวดยังไม่ได้แช่ไว้ เพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบกินน้ำแบบเย็นๆ มีทีวีจอแบนครับ มี Wi-Fi นะฮะ มีตู้เสื้อผ้าแบบเปิด นี่ฮะ นี่คือตู้เสื้อผ้าแบบเปิด เดี๋ยวนี้ก็นิยมกันนะครับ เพราะว่า ป้องกันแขกลืมของครับ นี่วางของได้ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำมีสายฉีด นะครับ แล้วก็ มีที่จอดรถนะฮะ มีสบู่กับแชมพูแบบแบบนี้ มีน้ำ อุ่นน้ำเย็นนะครับ ก็ส่วนของห้องน้ำ ไปไหนก็พยายามจะรีวิวมาฝากกันนะ นี่ก็ ตรงห้อง แอร์ แอร์อะไรเนี่ยแอร์ยอก ก็มี หมวกคลุมอาบน้ำวางไว้ให้ นะฮะ ชอบก็คือตรงวิวภูเขาเนี่ย แล้วตรง ตรงเนี้ยจะเป็นบ้านนกนางแอ่นสังเกตไหมมีรูเล็กๆเท่านั้นน่ะเขาทำเป็นเหมือนถ้ำเอาไว้หลอกนกนางแอ่นให้มาทำรังนะฮะ แล้วก็เก็บนกนางแอ่นไปขายอีกที นี่ครับวิวภูเขา แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับที่พักเมืองพัทลุง